วันนี้คนถอนเพิ่นผู้เดียวนี่ติ
แม่นสวัสดีค่ะ
ถอนเพื่อหนูนำเด้อ
นั่นละก็ให้เพิ่นถอนให้นำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกคนค่ะมื้อนี้แม่เพ็ญมา พาเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ ดำนาเด้อค่ะ ตอนนี้อยู่ในอันนี้ลกกาเนาะค่ะ กาถอนกาไปดำเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะคนถอนกานะ กำลังถอนง่ายอยู่ค่ะ ถอนง่ายอยู่ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ ข้าวเหนียวดำ นี่ค่ะกล้างามงามต้นแข็งดีแม่นบ่ ต้นแข็งดี ค่ะวิธีการเฮ็ดนาของชาวนาเนาะค่ะเพื่อนๆก็สิถอนกล้านะคะ ฝ่ายทั้งนี้นะคะคุณพ่อก็จะดำนาเด้อ คุณพ่อดำนา มื้อเช้าก็ดำไปได้ห้องหนึ่งเด้อค่ะเบิ่งเพิ่นสิซูมให้เบิ่งพูนห้องพุ่นดำแล้วแล้วนะคะอันนั้นดำแล้วก่อนเขาง่าย เพิ่นมาแต่เช้าได้สองคนพี่กับน้องมาแต่เช้าๆเด้อพุ่น <laughs> มาอัน ดำนามาปั่นนา กากะถอนไว้แต่เมื่อวานน้ำเน บัดนี้ก็มาดำก่อนแล้วก่อนเขาง่ายเนาะค่ะเนาะ ผลห้องนั่นก็ใหญ่ซ้ำกันกับห้องนี้เด้คนละครึ่งเด้ปีดา
อืม
คนละครึ่ง อันนี้เป็นวิธีการดำนาเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ
สาธุ ใช่
ทางนี้ก็ดำน้องก็ดำ
มีหมู
ดำนานะคะตัวนี้เป็นข้าว เนี่ยข้าวดำนะคะเป็นข้าวดำสูตรบุตรของอาจารย์ตุหลางเนาะค่ะได้ พันธุ์มาจากเพิ่นนะคะเพิ่นเป็นอาจารย์ เพาะพันธุ์ข้าวเนาะค่ะแม่เพ็ญก็ได้มา สั่งเพิ่นมา3 กิโลเนาะค่ะ เอามาตกกากากะงามงามค่ะเป็นข้าวอินทรีย์หว่าน อินทรีย์ตั้งแต่กาพุ่นล่ะค่ะเพราะว่าในแปลงนาของแม่เพ็ญบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ ถอนง่ายอยู่กากะถอนบ่ยากดอก พอทีนี้เราก็มาปั่น ดำนะคะดำนา วิธีเฮ็ดนาของบ้านนอกบ้านนานี่แหละค่ะเพื่อนๆ ชาวไร่ชาวนาเนาะเฮ็ดนาแบบวิธีโบราณนะคะ การปักดำนี่มันก็ดีไปอย่างหนึ่งคือ หญ้ามันบ่ขึ้นเหยียบข้าวเนาะค่ะเพราะว่าต้นข้าวเฮามันใหญ่แล้วต้นกล้าเฮามันใหญ่แล้วเฮาก็ไปถอนมาดำนะคะถอนมาดำ บัดทีนี้ก็ สิเปิดน้ำแช่บ่ให้ หญ้าเหยียบข้าวเนาะ ถ้ามีน้ำหญ้ามันจะเกิดบ่ได้เฮาก็จะ เปิดน้ำใส่ตลอดเวลาบ่ให้น้ำบก นี่ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไป3 กระสอบ2 ห้องนี่เบิด6 กระสอบกระสอบละ25 โล3 กระสอบก็อยู่ที่150 โล ข้าวเหนียวดำสูตาบุตร สิมีรสชาติหอมนุ่ม เหมือนข้าวมะลิเลยนะคะแต่เป็นสีดำเป็นข้าวที่มีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารเด้อค่ะเพื่อนๆมีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหาร พู้น ดำง่ายอยู่ มันโลม ปั่นแล้วใหม่ๆ ปั่นแล้วก็ดำเลย นี่ค่ะ วิธีการดำนาเนาะค่ะ คนที่วิถีชาวนาก็สิแบ่งกาดหยิบออกมาเทื่อละสามต้น สามต้นเนาะค่ะ สามต้น สี่ต้น แล้วแต่สิจับได้เนาะค่ะ นี่ วิธีการดำนาเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ชีวิตชาวนาเกษตรกร สืบสานมาจากพ่อจากแม่ สืบสานการเฮ็ดนามาจากพ่อแม่เนาะค่ะ เป็นจากบรรพบุรุษมา พาลูกพาเต้าเฮ็ดนา นาที่แม่เพ็ญเฮ็ดก็เป็นนาอินทรีย์เด้อค่ะเพื่อนๆ 100% ของการดูแลรักษา เราก็จะให้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ต่อไปก็สิได้น้ำหมักมาใส่นะคะ น้ำหมักมาสาดใส่ที่เฮามีเนาะค่ะเนาะ ส่วนทางพุ้นสิเป็นคุณพ่อ คุณพ่อดำนาเก่ง อันนี้คนหลกกล้าเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ ก่อนเฮาจะได้กล้ามาดำ เฮาก็ต้องมาหลกแบบนี้ล่ะ นี่ค่ะ ถอนกล้า
แม่นบ่ล่ะโทรศัพท์
พอได้บ่
ได้อยู่แม่
บ่ซ้ำยากเนาะ
บ่
หลกง่ายอยู่เพิ่นว่า แต่มื้อที่แรกพ่อมาหลกน่ะสิง่ายกว่านี้อยู่
แม่นหางมันยังอันนี้อยู่
แม่น หากมันยังบ่หลาย อันนี้มันได้เดือนหนึ่งกับ 10 มื้อแล้วเด้
อืม
ก็กำลังพอดีหลกนั่นล่ะ พอดีถอน เพราะว่ากล้านี่เดือน 25 วันถึง 1 เดือนนี่ก็ถอนไปดำได้แล้ว
เตะไปหาไปเตะกาวนะทุกคน
นี่ค่ะ เฮาได้เป็นมัด เฮาก็เอามามัด เอาตอกเนาะค่ะ ใส่ตอกกิ่วนะคะ ใส่ตอกกิ่วนี่เป็นมัดๆ แล้วก็วางไว้นะคะ ก่อนเฮาจะเอาไปดำ ก่อนเฮาจะเอาไปดำ เฮาก็จะตัดใบออกเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัดใบออกให้สั้นลงจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้เขาหัก ให้เหลือแต่ลำต้นเนาะค่ะ เหลือใบไว้ก็เหลือนิดหน่อยนะคะ เหลือใบไว้นิดหน่อย เราก็จะเอาแต่ลำต้นไปดำ พอเขาออกรากนะคะ เขาออกรากหากินอาหารได้แล้ว ใบเก่าของต้นข้าวเนี่ยเขาสิสลัดทิ้งเนาะค่ะ เขาสิสลัดออก เขาสิถอดยอดใหม่ เขาสิถอดยอดใหม่ค่ะ วิถีชาวนาบ้านนอกบ้านนาค่ะเพื่อนๆซุมื้อนี้ ส่วนมากนะคะเป็นส่วนมากคือเขา หว่านเมล็ดลงไปในนาเลยนะคะบ่ได้ดำ หว่านเมล็ดลงไปในนาเลย แต่แม่เพ็ญก็มีนาส่วนที่หว่านเป็นเมล็ดคือกันนะคะ หว่านเป็นเมล็ดแต่ว่า ส่วนที่ดำเอาก็มีนะคะส่วนที่ดำเอาก็หลายอยู่ ก็แบ่งส่วนที่ดำก็เป็นนาดำเนาะค่ะนาดำ นี่ค่ะ ได้กาเป็นมัดแล้วก็จะเอามา ดำแบบนี้เลยนะคะเห็นเทิงโลกาเห็นเทิงคนดำนานะคะมื้อนี้แม่เพ็ญเอาวิถีชีวิตชาวนามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะนี่ ทอบดินให้เกลี้ยงๆเสมอแล้วเราก็เอาต้นกล้ามาถอบเนาะค่ะเพื่อที่จะไปดำง่าย ต้นกล้าเฮาเสมอเวลาเฮาไปดำมันก็สิง่ายหยิบออกได้ง่ายๆเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดให้การดำนาได้เร็วขึ้นดำบ่ยากนะคะ ชาวนาวิธีบ้านๆแบบโบราณเนาะค่ะดำนาแบบโบราณนะคะ นาอยู่นี่เป็นนาสวนนะคะเพื่อนๆค่ะสวนโคกหนองนาเด้อค่ะแม่เพ็ญมีโคกหนองนานำตรงนี้จะเป็นโซนป่านะคะ อุ้ยไม้พยุงแม่เพ็ญงามงามค่ะเพิ่น ไม้พยุง ไม้พยุงไม้
หัวเจ้าของ
ไม้พยุงไม้ยางนาไม้สัก ไม้สักไม้ประดู่ก็มีเป็นบางต้น เป็นกันแท่ทองคำนะคะตรงโซนนี้เป็นกันแท่ทองคำเด้อค่ะ กันแท่ทองคำนะคะ
อุ่น
บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาบ้านโคกบ้านป่าก็สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะเพื่อนๆวิถีชีวิต วิถีชีวิต บ้านโคกบ้านป่าเด้อค่ะบ้านแม่เพ็ญมีแต่โคกแต่ป่าเด้อค่ะ ชอบอยู่กับธรรมชาติอันบักขามเทศนี่ได้กินหน่วยละเด้อหน่วยละเด้ปีนี้หน่วยหลาย บักขามเทศหน่วยใหญ่ใหญ่
ของหนูก็มี
นี่ค่ะเพื่อนๆเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะวิถีชาวนาการดำนาถอนกล้าเนาะค่ะ
ฮะ
นี่จะให้ตะกากิน
กาหลาย เฮ้ยอุ้ยบาดมือ
ผู้ถอนกะถอนผู้ถอนผู้ดำกะดำเนาะค่ะตัวนี้คุณพ่อดำเบิดห้องนี้แล้วนะคะแล้วก็จะไปแต่งอีกห้องหนึ่งยังอยู่ห้องหนึ่งนะคะโคกหนองนาเหลืออีกอยู่หน่อยหนึ่ง ห้องหน่อยๆตัวนั้นก็จะเอาไปดำน้ำ นี่เป็นข้าวตัวนี้เป็นข้าวหอมดำสูตบุตร ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวดำศิลาพรนะคะนี่น้องปีดาถอนอยู่นี่เป็นข้าวเหนียวดำศิลาพรเนาะค่ะ เม็ดดำ ใหญ่อ้วน แล้วก็มีกลิ่นหอม แล้วก็รสชาติ นุ่มหอมหอมแห้งหอมแห้งกว่าสุยาง นี่ค่ะเอาไหมพี่ให้น้องเบิ่งประมาณนี้ก่อนนะคะ ถอนกล้าดำนาค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกการติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วยค่ะกดกระดิ่งไว้ถ้ารับคลิปหนานำแน่เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ จังว่าพอกันใหม่คลิปหน้า